เฮ้ย ไฟไหม้ว่ะ เฮ้ย ไฟไหม้ เดี๋ยว เอ้ย ใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้ว ไม่มีใครมาดับเพลิงเลยเหรอ เฮ้ย ไฟไหม้ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเกม Cities Skylines นะคะ ตอนนี้เราหมดปัญหากับการอ่านภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเข้าไปในเวิร์กช็อปนะ โหลดตัวภาษาไทยมาแล้ว คือจะบอกว่าเนื่องจากปุ๊กไม่เคย ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะคะ ดังนั้นปุ๊กจะไม่รู้ว่าอะไรที่ควรจะต้องดูบ้าง ซึ่งมันก็บางคนเขาก็จะแบบว้าย noob ว้ายอ่อนอะไรประมาณนี้ ก็ขอโทษมานะที่นี่นะคะ ก็คนมันไม่เคยเล่นน่ะนะ เออ แล้วจะแบบจะถ้าเกิดจะให้ไปศึกษาอะไรพวกนี้มันคงใช้เวลานานนะคะ ว่าหัวสมองนี่ค่อนข้างช้านิดนึง โอเค ตอนนี้นะคะ เมืองเรานี่ก็มีปัญหาในเรื่องของถังขยะ แล้วก็คนตาย มัน มันขึ้นมา นี่พออ่านเป็นภาษาไทยนะคะ มันก็บอกว่าอะไร มีศพรอการขนย้าย เออ มีคนตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจัดการเรื่องแรกก่อนเลยก็คือเรื่องถังขยะนะคะ เรื่องขยะนะคะ ตรงนี้นี่ก็คือรถทำงานอยู่ สิบหกทับสิบหก อ่า นี่รถทำงานอยู่ สิบห้า สิบห้า คันใช่ไหม ส่วนตรงนี้ก็คือเราจะให้รถขนขยะออกไปข้างนอกนะคะ ไม่รู้ให้เขาไปทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าถ้ากดแล้วแบบเดี๋ยวมันจะเอาไปทิ้ง และไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ค่ะ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเอ่อ แล้วตอนนี้คือขยะเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย เราเพิ่ม เพิ่มตัวไอ้ขยะนี้อีกได้ไหม เดี๋ยวขอตรวจเรื่อง อ่า พื้นที่เรารู้สึกว่าอยากขยายพื้นที่โซนตรงนี้นิดนึงนะคะ เอ่อ ใช้เงิน สองพันแปดร้อย โอ้ย สบายสบาย เอ่อ จะขยายตรงนี้แล้วกัน เขาซื้อ แล้วก็ตรง ตรงไหนดี ตรงไหนดี ซื้อให้หมดเลย อ้าว ซื้อได้แค่นี้เหรอ โอเค ตอนนี้เรารู้สึกว่าจะซื้อได้แค่นี้นะ <laughs> ซื้อ ซื้อโซนมากไม่ได้ ก็เดี๋ยวจะขยายโซน โซนขยะนะคะ เออ ทำถนนเพิ่มมานิดนึง รู้สึกว่าโซนฝั่งโรงงานนี่คือแบบเละเทะมากเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปจัด ผังเมืองใหม่นะ โอเค ทีนี้นะคะ เราก็จะมีโซนเก็บขยะนะคะ ถึง ห้า โซนด้วยกัน จะได้หมดปัญหาเรื่องขยะพวกนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็กำลังเอาออกอยู่ ตรงนี้ก็กำลังเอาขนขยะพวกนี้ออกอยู่นะคะ เอาล่ะ เรามาดูโซนต่อไป สิ่ง สิ่งไหนที่ทำให้เมืองเรามีปัญหา เราจะจัดการออกไปให้หมดนะคะ อย่างเช่นบ้านร้าง อย่างนี้ก็จะเอาออกให้หมด ดูมีตรงไหนอีก เอ่อ ตรงนี้ ข้ามมาฝั่งนี้ก็มีตรงไหนเป็นโซนบ้านร้างอีก อ่า ไม่มีแล้วนะคะ เออ ไอที่ตรงเนี้ยที่มันมีคนตายเนี่ย เราจะจัดการมันยังไงดีอะ มีศพรอการขนย้าย เออ ขอเช็คก่อน ตอนนี้นะคะ มี เอ่อ สุสานเข้ามาด้วย สุสานเหรอ เราจะเอาสุสานไปไว้ที่ไหนดี สุสานเอาไว้โซนตรง ริมถนนเลยดีไหมเนี่ย เอาไว้โซน โซนตรงนี้ละกัน สักสองที่ดีไหม ก็โซนตรงนี้ สุสานริม ริมน้ำเลย บ้าง ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีสุสานแล้ว ศพพวกนี้จะถูกขนย้ายหรือเปล่านะคะ แล้วก็ดูซิว่าเรามีอะไรอีก เรื่องการเรียนนะคะ รู้สึกการเรียนของเราเนี่ย เอ่อ การศึกษาของเรารู้สึกจะไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้อง อุ้ย เดี๋ยวแบบหนึ่ง ขอแสดงความยินดี Busy Town Busy Town ก็คือเมืองที่วุ่นวายเหลือเกิน นี่นะคะ มีการอัปเกรดถนนได้ด้วย เพิ่มขึ้นมา โอ้ มีสถานีดับเพลิงขนาดใหญ่ ส- สนามขี่ม้าก็มี เฮ้ย มีเจสกง เจสกี ตกปลา ลานเกสบอร์ด โอเค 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 เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอตังมาก่อน ขอรอตังมาก่อนนะ อ่า ถนนนี้ฉันจะสร้างทำไมเนี่ย ตรงนี้มีปัญหาเรื่องน้ำเหรอ อ๋อ อยู่นอกเหนือน้ำ จัดให้ค่ะ ปึ้ง โอเค ตอนนี้มีปัญหาเรื่อง เรื่องคนนะคะ ว่ารูปคนเยอะมาก แล้วก็อันนี้มันอะไรอะ อันนี้คือ คืออะไรอะ เขาบอกว่ามีบริการจากภาครัฐน้อย อ๋อ ฉัน ฉันทำให้เขาไม่พอใจเหรอ อ๋อ เขาต้องการเกี่ยวกับขนส่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับรถเมล์นะคะ ได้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  เรื่องรถเมล์ใช่ไหม รถเมล์เดี๋ยวจัดให้ เอ่อ รถเมล์นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะสร้างยังไง ก่อนอื่นเราจะต้อง เอ่อ สร้างอู่รถประจำทางก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะไว้ตรง อู่รถประจำทางเหรอ ไว้ไกลๆตรงนี้ได้ไหม อ่า ปีนปีนสายแปดมาแล้ว ขอทางให้ผมไปทำงานหน่อย อื้อหือ จากนั้นนะคะ ก็สถานีขนส่งผู้โดยสาร ป้าง เอ้ย โซนนี้ยังไม่มีน้ำกับไฟฟ้ามาถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำเรื่องการไฟฟ้ามาด้วย การไฟฟ้า เราจะปักจากตรงนี้มาตรงนี้ได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นน้องเขา มีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่ไม่ต้องสร้างแบบ ให้สายไฟมันเข้าไปละเอียดขนาดนั้น สร้างออกมาแบบเชื่อมต่อแบบ แบบนี้มันก็ได้แล้วนะ ส่วนเรื่องน้ำนะคะ เราก็ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ก็ ให้มันเชื่อมต่อ โอเค ตอนนี้นะคะ รถเมล์ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะ เราก็จะทำให้มันมีรถเมล์ สร้างเส้นทางใหม่ โอเค วางป้ายรถเมล์ไว้ตรงนี้นะคะ หนึ่ง เอายังไง เอาทุกแยกเลยดีไหม เออ กลัวไปไม่ถึง กลัวไปไม่ถึง นี่เราต้องส่งมาถึงตรงนี้นะ เพราะตรงนี้มีปัญหา ปึ๊บ เออ วนกลับมา วนกลับมา วนกลับมาตรงนี้ แล้วก็วนกลับมาจุดเดิมนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นจุดแรกตรงนี้นะคะ อุ้ยเป็นรถเมล์ที่แบบค่อนข้าง เดินทางได้ไกลมากเลย เดี๋ยวจัดการเรื่อง บ้านร้างออกออกอีก พวกนี้มันไม่ค่อยพอใจ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีปัญหาเรื่องคนไม่พอนะคะสำหรับการทำงาน เออเราขยายเมืองแล้วเมื่อกี้นะคะ พี่ปุ๊กก็จะสร้าง ถนน หนทางให้คนออกทำงาน เดี๋ยว อ๋อ โอเค นี่จะสร้างแบบว่า ให้มันเรียบกับ แม่น้ำ โอ้โห สวยงาม พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวตังค์ไม่พอ ปึ๊บ เห็นมีน้องบอกว่าทำให้แยกมันน้อยที่สุดนะคะ มันรถมันก็จะไม่ติดใช่ไหม งั้นก็ ก็พยายามทำให้มันน้อยที่สุดอยู่นะ เอาแค่นี้ก่อนละกัน จากนั้นเราก็จะต่อเรื่องท่อ ท่อน้ำ การวางท่อน้ำของเรานี่ก็ เอาวางไปตามถนนเลยละกันนะคะ ปึ๊บ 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 โอ้โห ตึ๊บ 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 โอเค จากนั้นก็ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เรื่องไฟนะคะ เรื่องไฟพี่ปุ๊กก็จะเอา จุดไฟ เอาไฟเนี่ย มาจากตรงนี้นะคะ ไม่รู้มันจะครอบคลุมถึงหรือเปล่า อุ๊ย ตรงนี้ไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะสร้างที่ไม่ได้ โอเค แล้วก็เพิ่มโซนสีเขียวนะคะ เป็นตรงนี้ก่อน ปึ๊บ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  ตึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บ เพราะว่าคนไม่พอ ก็จะต้องให้คน เยอะๆนะคะ สำหรับให้เขาไปทำงาน ทำงานทำการ โปรดย้ายมาอยู่ในนี้ซะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ไฟมาถึงตรงนี้ใช่ไหม เอาละค่ะ แล้วหลังจากนี้ อ้าว มีคนย้าย โอ้ย โรงงานย้ายออกอีกแล้ว ใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆ คนกำลังมา คนกำลังมา อ่า ตรงนี้ยังมีบ้านคนอยู่นะ ซึ่งพี่ปุ๊กก็จะไล่ให้เขาออก เพราะว่ามันไม่ควรมีบ้านคนอยู่ตรงนี้ อืม อืม นี่นะคะ ให้เขาออกไปให้หมดเลย มาอยู่อะไรแถวนี้ โอเค เฮ้ย ไฟไหม้ว่ะ เฮ้ย ไฟไหม้ เดี๋ยว เอ้ย ใจเย็นๆ เดี๋ยว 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 แล้ว ไม่มีใครมาดับเพลิงเลยเหรอ นี่ไงรถดับเพลิง เฮ้ย ไฟไหม้ โอ้ย ทำไงดีอ่ะ นี่ไงเขากำลังดับเพลิงให้อยู่นะคะ โอ้ โอ้ย พนักงานดับเพลิงเพียบเลย อ่า ตรงนี้หายไหม้แล้ว แต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้ไหม้อ่ะ อ่ะ ค่อยๆมา ค่อยๆมา เขาก็ อุ๊ย อุ๊ย น่าสงสาร เมื่อกี้มีคนเข้าไปในกองไฟด้วยนะคะ เรากำลังควบคุมเพลิงกันอยู่นะคะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่พนักงานดับเพลิงของเรานี่เขาก็ดับได้ ได้ดีมาก รู้สึกมันจะลาม <laughs> โอ้ ดับเร็ว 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 ด้านหลังด้วย ด้านหลังด้วย มันลาม มันลาม โอ้ย น่าสงสาร มันลามมา นี่ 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 มาตรงนี้ มาตรงนี้ อ่า ถูกต้อง เลี้ยว เอ้า รถติด รถตำรวจ อื้อหือ โอ้ย มันจะลามอีกแล้ว มันจะลามอีกแล้ว ถนนเราแคบมากเลยนะ เรียบร้อย <gasps> ลามมาถึงตรงนี้แล้ว เฮ้ย เราก็จะพยายามควบคุมเพลิงนะคะ <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดูซิว่าเพลิง เพลิงครั้งนี้มันจะควบคุมได้ไหม โอเค น่าจะหมดแล้ว โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้วอะ ไหม้ทั้งหมดแล้วแน่เลยอะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โกดังอะไรพวกนี้เพียบเลยนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะคะ ฝนตก ฝนตกด้วยแหละ นี่เห็นไหม เห็นว่าฝนตกไหม เออ ฝนตกไฟเลยดับเลยนะคะ โอ้โห ฟ้าฝนช่วยเรา แท้ๆเลย รู้สึกไฟไหม้จะเยอะมากเลยนะ เฮ้ย ฝนตก ฝนตก นี่ รถดับเพลิงมาถึงนี่แล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ โอ้โห คนย้ายออกเพียบเลย เฮ้อ เมืองเรา เมืองเราไม่อยากมีใครอยู่แล้วหรอ โอเค เรามาดูเรื่องประชากรต่อนะคะ เราจะสร้างคน เอาตรงนี้น้ำมีปัญหา เอาแต่ท่อก็มาถึงนะ แสดงว่าการปั๊ม การปั๊มน้ำไม่เพียงพอใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะลองเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวอันเนี้ยค่ะ ท่อส่งน้ำบาดาล เอ๊ะ หรือเราเพิ่มตัวปั๊มดี เราเพิ่มตัวปั๊มดีกว่านะคะ พี่ปุ๊กอยากเพิ่มตัวปั๊มไว้ตรงนี้เลย มีสูบตรงนี้เลยนะคะ ป้าง จากนั้นท่อ เอ่อ ท่อของเราก็ นี่นะคะ แล้วก็ไฟ เอ่อ ไฟต้องส่งมาค่อนข้างไกลนิดนึงโอเค เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สูบน้ำ แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นที่ระบายน้ำ ฝั่งตรงนี้นะคะ ป้าง อ่า เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะต่อ ต่อท่อระบายน้ำมา ปึ๊บ ปึ๊บ เอ่อ แล้วก็ไฟด้วย ไฟเราจะต่อมายังไงเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ มาได้เนาะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เราก็ทำการระบายน้ำออกทางนี้นะคะ อ่า โอเค แล้วน้ำตรงนี้ก็เพียงพอไหม เพียงพอแล้ว เออ เริ่มดีแล้วนะคะ เริ่มดีแล้ว สูบน้ำแล้วสูบตั้งแต่ต้นต้นน้ำนี่ก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว part หน้าเราก็มาขยายเมืองกันต่อนะ โอเคจ้ะ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย